ใครที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดตัวใหม่ หรือว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อคีย์บอร์ดตัวไหนมาใช้ดี วันนี้ผมมีมาแนะนำครับกับนี่ Logitech จี ห้าหนึ่งห้า จะดีและน่าใช้แค่ไหน ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มจากเปิดกล่องเลย ในกล่องมีตัวคีย์บอร์ด Logitech จี ห้าหนึ่งห้า สายชาร์จและหัวแปลง ยู เอส บี A to ยู เอส บี C ขนาด หนึ่งจุดแปด เมตร ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ยู เอส บี และมีคู่มือมาให้ ตัวคีย์บอร์ด Logitech รุ่น จี ห้าหนึ่งห้า Lightspeed ที เค แอล ตัวนี้ มาในขนาดความยาว สามร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความสูง ยี่สิบสอง มิลลิเมตร คือบางมากๆ น้ำหนักเพียง แปดร้อยแปดสิบ กรัมเท่านั้น และตัวสวิตช์ที่ให้มาคือเป็นแบบ Low Profile Brown Switch ขนาด หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร กดสบายไม่เมื่อยนิ้ว เสียงก็ไม่ดังด้วย ปุ่มมันจะสั้นกว่าคีย์บอร์ดปกติและก็แข็งแรงมากๆ แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมโพลิเมอร์สามารถชาร์จไฟได้ ชาร์จหนึ่งครั้งสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สามสิบหก ชั่วโมงเลยทีเดียว รองรับคอมพิวเตอร์ที่มีพอร์ต ยู เอส บี เอ หรือ Windows สิบ ขึ้นไป Mac โอ เอส สิบสอง ขึ้นไป เชื่อมต่อบลูทูธได้กับอุปกรณ์ที่รองรับได้นะ เช่น Windows สิบ Mac โอ เอส สิบสอง Chrome โอ เอส Android สี่จุดสาม ขึ้นไป iOS สิบ ขึ้นไป อ๋อ แสดงว่าต่อ iPad ได้ และยังสามารถเชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์ Gaming Logitech G Hub ได้อีกด้วย เป็นคีย์บอร์ดที่ดีและครบเครื่องจริงๆ ถึงตัวนี้จะไม่มีnumpad เอาไว้กดตัวเลข แต่โดยภาพรวมคือเป็นคีย์บอร์ดที่กดเพลินมากๆ ใช้งานได้ง่าย เหมาะสำหรับสายเกมเมอร์หรือ user ทั่วไป ที่ต้องการคีย์บอร์ดกดแล้วไม่ต้านแรงมือไม่เมื่อยนิ้ว ไม่เมื่อยจริงๆนะ เพราะผมทดลองใช้งานมาแล้ว ผมทดลองใช้มาแล้วครับประมาณ หนึ่ง วันคือมันฟินมากๆ เวลาที่เราได้ใช้คีย์บอร์ดดีๆ ขนาดก็กำลังพอดีไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปตั้งบนโต๊ะทำงานได้ บอกได้เลยว่าผมชอบตัวนี้มากๆ และผมก็หวังว่าคลิป REVIEW นี้ทุกท่านจะชอบกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปเราจนจบนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ทาง Speedcom ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปของเรานะครับ ขอบคุณครับ